ก็ อะไร <laughs> ก็ดีก็ชอบ
ชอบอะไร
ชอบที่ร้อง <laughs> เอ้ย
ถามไม่เฉย ถามอะไร อ้าวอ้าว
ชอบที่ร้องค่ะร้องแล้วก็หล่อมากเหลือแค่สายตา ผู้ชายอบอุ่น หนูเชื่อว่าพี่ทำได้อยู่แล้วผู้ชายอบอุ่นอ่อนโยนค่ะ อะไรเล่า
ครับ
ค่ะ
มองหน้าแดง
ค่ะ
ก็ชอบก็
ชอบอะไรอ่ะชอบอะไรคะ
ไม่ใช่ ก็ดี ก็อยากให้มั่นใจกว่านี้เหมือนที่ บอกในห้องกันแหละ มั่นใจว่าจะร้อง มันเพราะอยู่แล้วอ่ะ ออกมาจากความรู้สึกไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว ตอนนั้นหนูร้องหนูออกจากความรู้สึกมันสุดยอดจริงๆมัน เพราะ พี่บอกอย่างเดียวเลยสู้ๆพรุ่งนี้มั่นใจ ทุกคนเชียร์อยู่ทุกคนตรงนี้
ขอบคุณค่ะ